ภารโรงคนหนึ่งติดป้ายเตือนว่าพื้นลื่นแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงประหลาด เมื่อหันกลับไป เขาเห็นสุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง ภารโรงโกรธและสั่งให้สุนัขออกไป จากนั้นเขาก็กลับไปทำความสะอาดต่อ และตั้งป้ายพื้นลื่นไว้แล้ว เมื่อหันกลับมา เขาเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนเป็นทางยาวไปถึงสุนัขตัวนั้น จากนั้นสุนัขก็ปัสสาวะลงบนพื้นใหม่ที่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ ภารโรงเริ่มวิ่งไล่ตามสุนัข แต่ก็เห็นสุนัขปัสสาวะอีกครั้ง เขาจึงหยิบสเปรย์ทำความสะอาดออกมา และรีบทำความสะอาดสุนัขปัสสาวะบนขนมอีกทำให้ภารโรงยิ่งหงุดหงิด สุนัขยังคงปัสสาวะต่ออย่างรวดเร็ว และยังโชว์ท่าเล่นกลขณะปัสสาวะอีกด้วย ภารโรงจับสุนัขไว้บนโต๊ะผู้อำนวยการ เขาหยิบสเปรย์ทำความสะอาดสองขวดออกมา และเมื่อสุนัขยกขาเตรียมจะปัสสาวะ ภารโรงก็พ่นสเปรย์ใส่ปากสุนัขทันที สุนัขเริ่มพ่นฟองสบู่ออกมา และเมื่อพยายามจะปัสสาวะก็มีแต่ฟองสบู่ออกมาแทน ภารโรงจึงใช้สุนัขในการทำความสะอาดพื้นที่ และสุดท้ายทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนคู่หูกัน อย่างแยกไม่ออก